เฮ้ย
เห็นพระจันทร์
อ๋อ อ๋อเห็นพระจันทร์ แต่ว่าส่วนของตีเนี่ย ตีเห็น จรวด
เฮ้ย
งง
ไม่อ่ะ
เนี่ยครับเพราะว่าจะได้บินไปหาพระจันทร์
อย่างนี้นี่เอง
อ่ะแล้ว ของน้องแพทนะครับของน้องแพท
ผมนะครับ ผมเห็น ดาวต่างนุษย์เฮ้ย มนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เนี่ยเต็มเลยครับผม
เฮ้ยอ้าวแพท
นี่
อ๋อล้อเล่นเหรอ
แล้วของพี่ก้องกับพี่โทมัสนะครับ
ของพี่นวัดกับก้องครับ ตอนที่มองบนท้องฟ้านะครับก็แบบจะเห็นเมฆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมฆรูปหัวใจครับ
โอ้
แต่พอ เมฆหัวใจผ่านไปแล้วอะก็จะเห็นเมฆไข่ต้มครับ
เฮ้ย ต้องมีกบแล้วป่ะ
ของก้องแล้วกัน คือแบบว่าก้องเป็นคนที่แบบชอบจินตนาการนะครับ
อ่า
มองไปบน ท้องฟ้าปกติเขาจะเห็นแบบดาวลูกไก่
แล้วลูกไก่ครับ
ผมเห็นดาวลูกกบครับ เป็นแบบลูกออสเลย